สวัสดีจ้า มาตัดอันหมาก Havtorn เนาะจ้า เบิ่งแหน่ จะเอาไปเฮ็ดน้ำมัน น้ำมันเนาะ ตัดเพื่อเพื่อนนำจ้า สิเอาไปฝากหมู่นำ หลายอยู่ นี่ เห็นบ่ พู้น พู้น เอาไปเฮ็ดน้ำมัน ไปทาผิวเนาะจ้าเนาะ เพิ่นมีวิตามินซีหลายแหม แบบกินหน่วยหนึ่งนี่ หน่วยน้อยๆ ได้ แต่ว่าเปรี้ยวเปรี้ยว ส้มแบบ <laughs> วิตามินซีสุดยอด เพีย หลายคักจ้ะ กำลัง นี่ละ สิตัดไปฝากหมู่นำ แล้วก็เจ้าของก็สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดไอ้น้ำมันนำจ้ะ ส้มๆ เด้จ้ะ เนี่ย หมาก Havtorn เปรี้ยวเปรี้ยว อันนี้จะพันธุ์ใหญ่จักหน่อย พุ้น ซ้ำกินบักนาว 10 หน่วย เปรี้ยวขนาด ต้นตัวผู้นะจ้ะ ต้นตัวผู้แล้วจะบ่มีหมาก บ่มีหมาก บ่มีหมากเลย อันนี้คือต้นตัวผู้ Havtorn เนี่ยจ้ะ ใบจะเป็นสีเทาๆ บ่มีหมาก ส่วนอันนี้เป็นต้นตัวเมียนะจ๊ะ ก็สิมีหมากประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้คือต้นตัวเมีย ต้นตัวเมีย Havtorn Havtorn ตัวเมีย